วันนี้ใบวราจะมาแนะนำร้านเด็ดนะคะ ที่อยู่ติดริมถนนแบบนี้แต่บอกเลยว่าความอร่อยของเขาเนี่ยไม่ธรรมดา
มาค่ะใบมาตามคำแนะนำของคนในพื้นที่โซนพลับพลากับร้านยำสุดแซ่บในตำนานที่ขายมานานกว่า ยี่สิบ ปี แต่ข้างกันค่ะกับร้านลูกชิ้นย่างที่น้ำจิ้มยังเด็ดและก็ยังมีร้านบัวลอยไข่หวานที่อยู่ติดกันด้วยร้านยำเจ๊กุ๋ยพลับพลามีใครรู้จักกันบ้างบอกกันว่าคนในพลับพลาส่วนใหญ่เนี่ยรู้จักร้านนี้กันดีเลยนะ
ร้าน เขา
ด้วยวัตถุดิบคุณภาพที่เกินราคา และรสชาติที่แซ่บถูกใจแล้วราคาเริ่มต้นเพียง หกสิบ บาทพลาดไม่ได้เลยกับยำหอยนางรมสุดแซ่บข้างกันค่ะกับร้านลูกชิ้นย่างเชียงคานที่เด็ดของร้านนี้นะคะ
จะ แซ่บ แล้ว
เขาบอกว่าอยู่ที่น้ำจิ้ม ลูกชิ้นไส้กรอกย่างร้อนๆกินคู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่เป็นสูตรของทางร้านที่เขาเคี่ยวเองกับมือจะบอกว่านี่คือน้ำจิ้มลูกชิ้นที่ถูกต้องค่ะทุกคนแล้วทางร้านนั้นโรยหอมเจียวกรอบๆให้คือเข้ากันสุดๆข้าวแล้วต้องต่อด้วยหวานค่ะกับร้านบัวลอยไข่หวานที่อยู่ติดกันแล้วร้านนี้นะเม็ดบัวลอยเขาใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติด้วย
อยาก แล้ว กิน แล้ว
อย่างสีเหลืองก็จะเป็นฟักทอง สีเขียวก็จะเป็นใบเตยแล้วรสชาติดีราคาดีสุดๆ ทุกคนแล้วทางร้านนะคะเขามีโต๊ะให้นั่งแบบชิลๆด้วยสามารถสั่งมานั่งกินที่โต๊ะได้เลยอีกร้านที่สามารถนั่งชิลได้ในราคาสบายกระเป๋ามากๆ
เป็น
แล้วนี่ค่ะทุกคนยำหอยนางรมที่ใบบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของร้านยำเจ๊กุ๋ยจะบอกว่าจานนี้สดมากๆแล้วรสชาติก็คือแซ่บซี้ดถึงใจสุดๆเมื่อมียำรสเด็ดจากร้านเจ๊กุ๋ยก็ยังมีลูกชิ้นย่างจากร้านเชียงคานขนาดนี้เราก็จะขาดไม่ได้ปะทุกคนกับเครื่องดื่มมีฟองที่เป็นวุ้นเย็นๆพิกัดนะคะจะอยู่หน้าร้านขายปุ๋ยเพื่อนเกษตรแล้วตอนนี้เขาเปิดให้เช่าพื้นที่ขายของด้วยนะสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหน้าร้านเลยนะคะจะอยู่สามแยกแมคโครจันทบุรี
สุด แล้ว มา นะ
มาจากทางโรงเรียนลาซานร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ